แหล่งถ่านหินถิ่นหอยเก่าเขาตะหาทานสวยรวยเกาะเพาะปลูกปาล์มงามหาดทรายใต้ทะเลสวยสดมรกตอันดามันสวรรค์เกาะพีพีสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวรรลีดาราไกรรหัส ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาเที่ยว อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีค่ะ ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ที่นี่นะคะ จะมีหาดทรายที่สวยงามและดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกๆปีนะคะ มาเที่ยวมาเที่ยวหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีกันค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกคนไปเที่ยวชม ทิวทิวทัศน์ที่สวยงามของหาดนพรัตน์ธานีกันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เราที่อุทยานแห่งชาตินะคะ สามารถเปิดห้องพักให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักได้ค่ะ ค่ะที่นี่นะคะจะเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพีที่สามารถเปิดห้องพักให้นักท่องเที่ยวได้มาจับจองห้องเพื่อที่จะ ชม ความงามของหาดนพรัตน์ธาราค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบ้าน นี่ก็จะเป็นบ้านแบบโฮมสเตย์นะคะ ที่สามารถเปิดให้เช่าในคืนละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชม ทิวทัศน์ริมหาดทรายกันนะคะ ค่ะ ประวัติย่อๆนะคะ ที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในทะเลอันดามันทิศด้านตะวันออกของภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ ที่หาดนพรัตน์ธานีที่หาดนพรัตน์ธารานะคะ จะมีลักษณะสวยงามตามธรรมชาติ ตลอดจนชายหาดที่ยาว ทะเลขาวสะอาดที่น่าเล่นน้ำและน่าพักผ่อนค่ะ และที่นี่นะคะยังเป็นท่าเรือศูนย์กลาง ไปเที่ยวตามเกาะต่างๆของจังหวัดกระบี่ค่ะ เดิมแล้วชาวบ้านจะเรียกที่นี่ว่าหาดคลองแห้งนะคะ เพราะช่วงน้ำลดน้ำคลองที่ไหลมาจากภูเขาด้านเหนือ จะแห้งกราดเป็นหาดทรายขาวทอดลงไปในทะเลมันจบกับเกาะเขาปากคลองนะคะ ที่เราเห็นค่ะจะเป็นร่องปากคลองนะคะ ค่ะ เขาที่เราเห็นเขาเรียกว่าเขาปากคลองนะคะ ต่อมานะคะ หาดทรายที่นี่จะสวย และมีทิวทัศน์ป่าสนที่สวยงามค่ะ ตอนนี้ที่เรามาวันนี้นะคะ มีฝน ครึ้มเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ แต่เราสามารถมาถ่ายทำกันได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว เกาะ เกาะปากคลองกันนะคะเราจะเดิน ริมและชมทิวป่าสนไปเรื่อยๆค่ะที่นี่เป็นที่น่าหลงไหลนะคะ ส่วนริมปากคลองนะคะจะสามารถ ล่องเรือผ่านได้ค่ะมีให้เช่าเรือแคนนูนเพื่อที่จะพายร่องปากคลองชมธรรมชาติหรือหญ้าทะเลนะคะ ทรายทรายที่นี่นะคะจะปะปนไปด้วยหอยเล็กๆนานานะคะ หากน้ำลงกว่านี้นะคะชาวบ้านที่นี่จะมาหาหอยชักตีนนะคะหรือหอยชักเท้านั่นเองค่ะที่นี่นะคะเป็น หอยชักเท้าที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นเรือทัวร์ที่จะเดินทางไป หาดยาว หรือ เกาะปอดะค่ะที่เราเห็นไกลๆนะคะเขาเรียกว่าเกาะปอดะค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นชายหาดที่ติดกับอ่าวพะนางค่ะ แต่ตอนนี้เราไปชม เกาะปากคลองกันก่อนดีกว่านะคะเพราะเรายังเดินไม่ถึงไหนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าธรรมชาติตรงนั้นจะสวยงามแค่ไหนเราไปดูกันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะเดินชมหาดป่าสนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะหาดป่าสนนี่นะคะ พอ มันจะมีจะมีแนวทรายนะคะที่ต่างระดับ ที่สวยงามนะคะหากเรามีแบบ หากเรามาดูพระอาทิตย์ตกกับ แฟนหรือคนรักนะคะสามารถอธิษฐานและอาจจะเป็นจริงได้เหมือนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราจะเห็น นักท่องเที่ยว เริ่มลงทยอยกันลงมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกค่ะเราถ่ายทำกันไม่ได้นะคะแต่ตอนนี้เราก็สามารถเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปดูที่ปากคลองนะคะที่เราสามารถขึ้นเรือนะคะ ไปเที่ยวในหมู่เกาะต่างๆได้นะคะที่นี่นะคะ จะสามารถ นั่งเรือหางยาวหรือเรือทัวร์นะคะถ้าเรือหางยาวนะคะจะมีสามเกาะ เหมาลำนะคะ ลำละ สองพันแปดร้อย ค่ะ สามเราจะไปเกาะปอดะเกาะไผ่เกาะนางยวน หรือเกาะหาดยาวก็ได้นะคะ ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีปู ปูลมตัวเล็กๆเต็มเลยนะคะ ค่ะ อ๋อถึงเรียกเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ เป็นปูทหารก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะเราจะเห็นว่า ด้านนู้นนะคะ ส่วนด้าน อ่าวพะนางนะคะเขาจะหาหอยชักเท้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้เราถ่ายทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าที่นี่นะคะ เป็นส่วนถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีหญ้าทะเลขึ้นค่ะ ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ามันเพราะว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติค่ะ ไม่ว่าถ้าเรามาเล่นน้ำทะเลนะคะ ช่วงนี้
มีลมมรสุม
ช่วงนี้จะมีลมมรสุมนะคะ แค่ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ช่วงมรลมมรสุม ของบรรยากาศ
ค่ะ ตอนนี้นะคะมรสุมช่วงนี้นะคะ จะไม่สามารถออกเรือทัวร์ได้ค่ะ เพราะว่าคลื่นลมแรงและคลื่นสูงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านอาหารนะคะ ที่ขึ้นชื่อกันค่ะ ที่นี่จะมีร้านอาหารและบ้านพัก ให้บริการนะคะ หรือรถเช่าค่ะ ที่เราสามารถ ใช้รถเช่าสามารถเดินทางไปอ่าวพะนางได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะคะ
นักท่องเที่ยว
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวนะคะ จะ ชมหาดกันนะคะ เที่ยวชมหาดกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าหาดป่าสนนะคะ เพราะว่าต้นสนขึ้นเยอะมากค่ะ ถ้าบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ที่นี่จะน่านั่งชมพระอาทิตย์ตกมากเลยค่ะ เพราะว่าแสงที่ส่องผ่าน ต้นสนลงมาจะสวยงามจริงๆค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาเที่ยวชมกันดูนะคะ ที่นี่ สวยงามกว่าที่คุณคาดคิดค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ร้านอาหารกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมทิวทัศน์ที่สวยงามกันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เลียบชายหาดนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไป อีกฝั่งอีกฝั่งนะคะ จะเป็นร้านอาหาร หรือห้องพักที่เราจะเข้าหรือว่าเราจะไปเที่ยว เที่ยวเกาะต่างๆนะคะ เราสามารถ ไปที่นั่นได้ค่ะ จะมีคนที่ขาย ตั๋วเรือนะคะ หรือเหมา ลำเรือ ไปเที่ยวเกาะต่างๆค่ะ ตอนนี้นะคะที่เราเห็นไกลๆนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหาร แถวยาวๆ เป็นแนว เป็นร้านอาหารร้านของชำ ค่ะ ตอนนี้ก็ที่ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็สามารถเดิน ไปถึงที่ตรงนั้นได้ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ ค่ะ และจะสังเกตได้นะคะว่าต้นไม้จะมีความใหญ่ของลำต้นและขนาดนะคะ แต่ละขนาดจะใหญ่ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีรถสองแถว รับส่งนักท่องเที่ยว ไปอ่าวพะนาง กับหาดนพรัตน์ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินชมทิวทัศน์ป่าสนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ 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 ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดถ่ายโชว์ถ่ายภาพนะคะ ค่ะ นี่ก็คือป้ายนะคะ เราสามารถมายืนถ่ายภาพได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามได้ค่ะ ทะเลกระบี่นะคะ อัญมณีอันดามันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ขึ้นเรือนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่จอดรถนะคะ ตรงนี้เราสามารถขี่รถเข้ามาแล้วจอดรถเป็นแนวทางยาวได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสถานที่จอดรถค่ะ นี่นะคะ ที่เราเห็น คือรถสองแถวที่รับส่งนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เราสามารถใช้บริการให้บริให้นักท่องเที่ยวบริการนะคะ ค่ะ นี่นะคะจะเป็นต้นสนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตอนนี้ที่โอบล้อมกันประมาณห้าคนนะคะ ถึงจะรอบต้นนี้เก่าแก่ค่ะ ต้นนี้ เดี๋ยวเราจะเดิน เดินเลียบชายหาดแล้วก็และเราจะไปลงสู่หาดปากคลองนะคะ ที่เกาะปากคลองค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีรถสามล้อไว้ให้นักท่องเที่ยวใช้บริการนะคะ เพื่อที่จะรับส่งไปไปอ่าวพะนาง หรือชมที่เกาะที่ต่างๆนะคะ เช่นสุสานหอย เจ็ดสิบห้า ล้านปี หรืออ่าวพะนางนะคะ หรือรีสอร์ทต่างๆค่ะก็สามารถมาใช้บริการที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีรถ รถ สองแถวนะคะ มีหลายสีเลยค่ะ มีสีเขียว สีส้ม ที่รอนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ มรสุมเข้าก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว มาเยือนชายหาดมากนักนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็น ทัวร์จะเข้าช่วงที่จะเข้าช่วงเดือน
ไม่ค่ะ
ค่ะ
สลามร้านก่อน
ค่ะ นี่นะคะ เป็น
อ่า <laughs> เออเออโอเค
เป็น
เป็นน้ากันเป็นเพื่อน
เป็นน้าค่ะ แต่ว่าพี่
โอเคเพิ่งมาเจอกันทำงานอยู่แถวนี้
ค่ะ ทำงานที่นี่นะคะ เราสามารถใช้บริการพี่ได้นะคะ เพราะพี่ทำงานเรือทัวร์เหมือนกันนะคะเราสามารถติดต่อเป็นไกด์ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะเป็นไกด์ค่ะเป็นไกด์ โอเค
สามารถติดต่อได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยบอกเบอร์และสถานที่ด้วยค่ะ
เอ่อ ถ้าสมมติว่าจะติดต่อนะคะไปเที่ยวเอ่อเกาะพีพีนะคะเที่ยวเกาะไก่เกาะปอดาสามารถติดต่อเบอร์เบอร์ศูนย์เจ็ดห้าหกสามเจ็ดหนึ่งห้าสองนะคะติดต่อได้ตลอดเอ่อออฟฟิศเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะติดต่อได้นะคะอาบน้ำทราเวลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เนี่ยเราสามารถติดต่อสอบถามจาก พี่สาวของ ดิฉันได้นะคะ เพราะว่าพี่เขาทำบริการ เรือทัวร์ และเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็ ฝนหยุดตกแล้วเราจะเห็น หาดทรายขาวที่ทอดยาวคล้ายทะเลแหวกนะคะ แต่ที่นี่ไม่ใช่ทะเลแหวกค่ะ เพราะว่า ทะเลแหวกนะคะ จะอยู่ ด้าน นู้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีเรือหางยาว ใช้ หาแล้วนะคะ จากมรสุมเข้าเมื่อตะกี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าบรรยากาศเริ่ม คึกคักค่ะ เพราะว่า มีนักท่องเที่ยวเริ่มลงมาดูชาย ชายทะเลกันแล้วนะคะ เริ่มมาดูเดินชมริมหาดทรายกันแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยว เรารีบเดินให้ถึงสุดนู้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ สังเกตได้ว่าหาดทรายที่นี่นะคะ จะมีเปลือกหอยน้อยใหญ่นะคะ ที่ทับถมกัน เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ส่วนที่เราเห็นไกลๆนะคะ จะเป็นศูนย์เตือนภัยสึนามิค่ะ ส่วนเห็นที่เรือจอดนะคะ ก็จะเป็นร่องร่องน้ำร่องปากคลองนะคะ ที่สามารถบริการให้นักท่องเที่ยวใช้บริการเรือหรือเรือทัวร์นะคะ ที่จะเดินทางไปเกาะต่างๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมหาดทรายที่สวยที่สุดตรงนู้นนะคะ จะเป็นวิวที่สวยงาม ค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมไปนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมกันดูนะคะ ที่นี่สวยงามจริงๆค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะเราจะเห็นไกลๆว่าเห็นไกลๆนะคะ สังเกตเห็นได้นะคะว่านักท่องเที่ยวจะสามารถเดินริมหาดเรียบเดินเรียบชายหาดไปเที่ยวเกาะปากคลองได้นะคะ ที่นี่จะสวยมากเลยค่ะ เพราะเกาะสองเกาะนี้นะคะ เป็นพี่กับน้องกัน ตอนนี้นะคะเราจะเดินไปเกาะที่สามที่เราเห็นไกลๆนะคะ เราจะเดินเรียบหาดแล้วเราจะอ้อมไปนะคะ ค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ที่นี่จะมีความสวยงามนะคะ พอน้ำลดจะสวยที่สุด ค่ะ เราจะสังเกตเห็นโขดหินที่น้ำกัดเซาะเป็นแนว แนวโขดหินให้เห็นนะคะ ส่วนที่เราเห็นไกลๆนะคะ ก็จะเป็นอ่าวพระนาง เกาะ อ่าวไร่เล ค่ะ ตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยลงมา สู่ชายหาดกันแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราชมค่ะ เราจะสังเกตนะคะ ที่นี่จะเป็นทิวป่าสนหมดเลยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหาดป่าสนค่ะ ตอนนี้เราได้ยินเสียงเรือใกล้เข้ามาเพราะว่าเราจะเดินไปริมปากคลองกันนะคะ ค่ะ ถ้าน้ำลดนะคะ เราสามารถเดินมาได้ ทั้งสามเกาะเลยนะคะ แต่เราสามารถข้ามไปเกาะตรงนู้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเกาะตรงนั้นจะเป็นร่องร่องร่องปากคลองอยู่นะคะ ที่นี่นะคะจะมีความอุดมสมบูรณ์จะเห็นว่า ปูทหารนะคะ เยอะมากค่ะ เดี๋ยวพอเราเดินไปประมาณ ใกล้ถึง เกาะนะคะ ที่ จะมีหญ้าทะเลขึ้นอยู่เต็มนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีอยู่อีกไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ว่ามาเที่ยวกันนะคะ จะมีหญ้าทะเลขึ้นอยู่เต็มเลยค่ะ จะเป็นเรือหางยาว เรือทัวร์ เรือสปีดโบ๊ทนะคะ ที่จะคอยให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ การเดินทางนะคะ จากตัวเมืองกระบี่นะคะ ที่จะมาหาดนพรัตน์ธารานะคะ เราสามารถเดินทางโดยรถสองแถวได้นะคะ ในราคาสามสิบถึงสี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ถ้าที่พักเป็นโรงแรมใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีบ้านพ้องงามรีสอร์ท หรือโรงแรมอโยธยานะคะ คิดค่าบริการห้องพักห้องคืนละ สามร้อยบาทนะคะ หรือถ้าห้องแพงกว่านั้นก็ประมาณ สองพัน กว่าค่ะ พร้อมแอร์เฟอร์นิเจอร์และ ทุกอย่างนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ ถึงแล้วนะคะ เกาะปากคลอง ที่เราสามารถเดิน เรียบ ชายหาด ได้นะคะ เราเดินมาจาก ทิวทัศน์เรียบทิวทิวป่าสนมา ที่เราเห็นนะคะจะก็จะเป็น ที่เราเห็นไกลๆนะคะ จะเป็นยอดโรงแรมอโยธยานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรือหางยาวที่รับนักท่องเที่ยวนะคะ จะมาจอดที่ เทียบท่าที่คิว คิว ร่องปากคลองนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ นี่ ตอนนี้ เราใกล้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆกับ เกาะ สองเกาะนะคะ ที่โดนน้ำกัดเซาะ เป็นร่องหินเล็กน้อยใหญ่นะคะ ค่ะ และก็จะเป็นความสวยงามทางธรรมชาตินะคะ ที่เกิดขึ้น ค่ะ ค่ะ ถ้าเราถ่ายรูปตรงร่องคลองนี้นะคะ จะเป็น ภาพที่สวยมากนะคะ พอ ตะวัน พอตะวันตกนะคะ แบบ มันจะแบบแสงจะส่องแล้วก็ ภาพอะค่ะ จะออกมาสวยจริงๆนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นโขดหินที่น้ำกัดเซาะเป็นแนว เป็นแนว หินนะคะ น้อยใหญ่ ค่ะ ที่เราเห็นไกลๆก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ใส่บิกินี่สีแดงเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายใกล้ๆกันนะคะ ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวชมที่นี่ได้นะคะ ค่ะ พอเราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น หิน เล็กๆและเปลือกหอยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ จะเป็นที่อาศัยของสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นกุ้ง กุ้งดิดขัน หรือปูที่ตัวเล็กๆอะค่ะ ค่ะ จะสังเกตได้ว่าน้ำนะคะ จะมีระดับลดน้อยลง จนเห็น ทรายนะคะ ที่เราสามารถ เดินชมได้นะคะ ค่ะ จากตรงนี้นะคะ จะเป็นชายหาดที่ขาวสะอาดนะคะ และนักท่องเที่ยวจะชอบมาพักผ่อน สถานที่ตรงนี้กันนะคะ ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าธรรมชาตินะคะ จะสวยสวยงามจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ แวะมาเที่ยวชมได้นะคะ สามารถถ่ายภาพ และเที่ยวชมรับประรับประทานอาหารล่องเรือไปเที่ยวเกาะต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ที่เราเห็นไกลๆนะคะ เขาเรียกว่าหาดยาวนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นร่องน้ำปากคลองนะคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบมานอนอาบแดดและเล่นน้ำกันแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นความงามของหาดนพรัตน์ธารานะคะ หมู่เกาะพีพีค่ะ เป็นชายหาดที่สวยที่สุดนะคะ ค่ะ ค่ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะคะเสาร์อาทิตย์นี้แวะมาเที่ยวได้นะคะ ที่หาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพีค่ะ ไม่ว่าท่านจะเที่ยวชมหรือลงเกาะ ก็สามารถมาได้ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพีหรือหาดนพรัตน์ธาราค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าที่นี่นะคะ สวยงาม ถ้าเพื่อนๆจะมาจริงๆนะคะ ต้องชมด้วยตาตัวเองค่ะ ที่นี่มีอะไรให้คุณค้นหาค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ